สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับพบกับช่อง ช้างลุงพลครับผมวันนี้เช้า อีกวันหนึ่งนะครับที่บรรยากาศแสนจะดีเย็นสบายครับผมอากาศสบายๆครับวันนี้พา ทุกท่านมาแอบดูครับสองแม่ลูกครับเข้าป่าครับผม เข้าป่าแล้วพากันอาบโคลนเล่นโคลนนะครับผม พากันเล่นโคลนแบบสนุกเลยนะครับแม่ลูกคู่นี้ครับผมเป็นช้างเผือกเลยครับ ถ้าเป็นกลางคืน มีนายพรานมาหาปูหาปลาหาเป็ดเห็ดเป็ดไก่ มาหาเห็ดอยู่ในป่าพื้นที่ตรงนี้นะครับอย่าแตกตื่นนะครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าช้างที่นี่ครับเป็นช้างเล่นโคลน <laughs> ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์นะครับแปลกแหวกแนวครับแต่เป็นช้างเล่นโคลนครับอยู่ในโคลนครับอยู่ในโคลนลึกเลยครับมองไม่เห็นลูกตาเลยครับเป็นช้างเผือกจริงๆครับ <laughs> ดูสิครับ เอ้าไอ้หนูขึ้นได้หรือเปล่าลูกเล่นโคลนครับวันนี้พากันมาแอบดูครับน้องวาเลนไทน์กับคุณแม่ดาวรุ่งครับไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วนู่นครับนู่นนู่นเอ้ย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 ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนครับไปทางไหนหายเลยครับ โอ้ยโอ้ยไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับทุกท่านครับ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับไหนครับ ไหนอยู่ไหนช้างป่าอยู่ไหนครับ เฮ้ยโอ้ยวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งนะครับ มาแอบทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ย ดูสิดูสิเอาเอา ทำอะไรกันเนี่ยอ้าวคุณแม่จะดันต้นไม้หรือเปล่าอุ้ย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 ถ้ามีรังผึ้งหรือว่ารังแตนอยู่เนี่ย ไม่โดนต่อยเลยนะโอ้แต่ธรรมชาติของช้างเขารู้ครับเขาใช้งวงดม ตามต้นไม้ครับอ๋อถูถูครับถูหลังครับพออาบ อาบน้ำอาบโคลนสปาโคลนเสร็จ ก็ ก็พากันมาแอบ อยู่ที่ป่าครับ เอ้า มาเลยครับ โอ้ถูถูบันท้ายครับผม ถูบันท้ายด้วยโอ้ยถูหลังครับถูแผ่นหลัง โอ้คันสงสัยจะคันแน่นอนครับผม ถูออกถูขี้ไคลออกครับ อ่า วนซ้ายวนขวาครับหา หาพื้นที่ให้มันดีๆครับจะได้ถูแบบง่ายๆครับผม อ่า ถูแบบง่ายๆนิดนึงเนาะครับผม จะได้ขัดขี้ไคลออกครับผมโอ้ย ไปแล้วครับแม่ดาวรุ่งก็เดินผ่านไปรอบหนึ่ง เดินไปแล้วอ่ะ ลูกชายวาเลนไทน์ทำอะไรอยู่ที่ไหนไม่เห็นครับ โอ้หนุ่มอยู่นู่นครับเห็นแต่หลังไวๆครับ เห็นแต่หลังไวทำอะไรอยู่เล่นอะไรอยู่ไม่รู้ครับ ดูครับเล่นอะไรโอ้เล่นไม้ เล่นไม้ของนู้นครับอุ้ยอุ้ย นู่นครับ เล่นไม้ของนู้นครับ ไม่สนใจแม่เลยเข้าไปในป่า เล่นอยู่คนเดียวครับเล่นอยู่คนเดียวเอา ดูครับ ความดีความซนความน่ารักของ ของน้องวาครับอุ้ย ดูสิครับโอ้ย โอ้โห ทำอะไรไม่รู้คนเดียว เล่นอยู่คนเดียวเลยครับไม่สนใจแม่เลยนะครับ แม่ก็เดินกลับไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับเดินสับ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 ไปแล้ว ไปหาแม่แล้ว ผลสุดท้ายก็กลับมาพื้นที่เก่าครับ มาแอบเล่นโคลนที่เดิมครับ พอไปถูหลังเสร็จก็ไปแอบเล่นโคลน ครับ อืม มันยกร่องเลยครับผม อันนี้มันลงบ่อครับผม ดูเลยครับ ม่วนแสบหลายเด้อ อืม นี่ครับธรรมชาติของช้างครับ เข้าป่าก็เล่นโคลน เล่นไม้ถูตัว ใช้ต้นไม้ใช้อะไรขัดหลังตัวเองครับผม คุณแม่ดาวก็เล่นอยู่คนเดียวครับผม เล่นแบบเพลินๆคนเดียวแล้ว น่าสนใจ อะไรครับ อืม อุ้ย อืม ดูสิครับ อุ้ยนางอยากเล่นอยากเล่นมากแล้วครับ มีตดด้วยครับปล่อยตดด้วย อืม ไปแล้วสองแม่ลูกไปแล้วครับ อืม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  อืม อืม เดินตามมาแล้วต้อยต้อยเลยมาแล้วครับจะมากินอาหารหา หญ้าในป่าครับผมมากินของป่าครับ ออกมาแล้วครับ มาเจอน้ำครับก็มาเล่นตรงนี้อีกครับผม มายอมลดละในการเล่นนะครับ เล่นสนุกคนเดียวเลยครับ โอ้โห ดูสิครับแม่ก็ยืนมองลูก ลูกฉันทำอะไรเล่นอะไรโอ้ครับ เล่นเพลินคนเดียวเลยครับผม ไม่สนใจที่จะกินหญ้านะครับ แบบนานๆแบบเจอแบบสถานที่ที่แบบ กว้างขวางโล่งใหญ่ครับผม ก็เลยเต็มที่เลยครับแม่จ๋าพ่อจ๋า หนูอยากเล่นอย่างนี้มานานแล้ว หนูอยากเล่นอย่างนี้มานานแล้วครับ ดูสิครับ ไม่รู้ว่าแม่ดาวรุ่งนี่ง่วงนอนหรือเปล่า ครับ เพราะว่าโรงช้างก็ยังทำไม่เสร็จครับ ฝนก็ตกทุกวันนะครับ ก็ง่วงนอนแต่ก็เป็นห่วงลูกชายครับ เป็นห่วงลูกชายก็ต้องออกมา มาดูลูกครับ ส่วนลูกก็ เล่นสนุกตามประสาเด็กน้อยครับ <laughs> โอ้ดูสิครับ อืมมันจริงๆมันยกร่องเลยจ้า นี่ครับความสุขของน้องวาเลนไทน์กับคุณแม่ดาวครับ เมื่อได้เข้าป่าแล้วก็เจอบ่อโคลนบ่ออะไรอย่างนี้ โอ้โหอย่าว่าเลยครับ อะไรก็กระเจิงหมดครับ วิ่งกระจายครับ เพราะว่านายเล่นเสร็จ ไม่เอาความรอเลยครับ เล่นเต็มที่เลย ปล่อยครับ ปล่อยตัวปล่อยใจสบายสบาย เล่นแบบสนุกสนุกครับ โอ้โห ชวนลูกมายืน ตากแดด อบผิวหรือเปล่านี่ดาวรุ่ง หืมโอ้ยครับ ก็เล่นตามประสา แม่ลูกครับ ส่วนน้องวาก็ เล่นไปตามประสาเด็กน้อย เด็กน้อยผู้น่ารัก ครับ เล่นกันสนุกจริงๆเลยสองแม่ลูกคู่นี้ครับ บรรยากาศก็หลังจากฝนตกนะครับ ผม <laughs> ได้อะไรมาได้อะไรมาเล่นนะครับ โอ้ยที่ใส่เบ็ดใส่ปลาครับผม <laughs> เอามาให้ขุดดึงออกมาให้พ่อครับผม อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน หายังไม่เจอครับหายังไม่เจอครับ อืม อืมอุ้ย ได้เสบียงกินไหมเอ้ยเอาเอา เฮ้ยเอ้ยโอ้ยหล่นแล้วหล่นแล้วแม่จ๋าพ่อจ๋าหล่นแล้ว เอ้ย อันนี้ตัวที่เขาไว้ใส่ปลาเมื่อจับปลาปุ๊บก็ต้องใส่ ตัวนั้นครับที่วาเลนไทน์ดึงออกมาครับ เอา จะไปทางไหนลูก นี่ครับ พอเข้าป่าก็จะจะยังไม่กินหญ้านะครับ จะเล่นก่อนครับ จะเล่นก่อน เพื่อ เพื่อความสนุกความสบายครับ เล่นให้สะใจเต็มที่ก่อนครับผม ถึงจะหาอาหารกินเมื่อสายๆแดดเริ่มร้อนๆก็จะกินหญ้าแล้วก็เข้าป่า ไปแอบหลับแอบนอนครับผมตอนกลางวันนะฮะ แต่ส่วนลูกช้างก็ ก็จะเล่นมากกว่าครับ การเก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บกินอาหารเป็นเสบียงตุนไว้จะส่วนน้อยครับ แต่สำหรับแม่และลูกนี้หรือว่าช้างตัวโตก็ ก็จะกินนะครับ กินอาหารกินหญ้าครับ เป็นหลักครับผม ดูสิครับ ขนาดแม่อยู่ตั้งไกลก็ไม่ยอมไปหานะครับ ก็จะออกมาเล่นก่อน ออกมาเล่นสบายๆ บรรยากาศก็ก็กว้างขวางพื้นที่ก็กว้างขวางบรรยากาศก็ดี ไม่ร้อนครับช้างก็เลยไม่ค่อยแอบเข้าป่าครับ จะเล่นที่โล่งมากกว่า เอ้ย เฉย นู่นครับ ยังไงก็อย่าลืมครับติดตามด้วยนะครับ ช่องช้างลุงพลครับผม ครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ จนจบคลิปเลยนะครับ กราบสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ